ที่มีการออกหมายเรียกล่าสุดเลยเนี่ยคือภาพนี้พันตำรวจตรีประพินวิทย์รอดบางอย่าง
อืม คือเขาเกี่ยวข้องในฐานะเป็นเจ้าของเรืออืม
อ่า แล้วทำไมถึงรู้เป็นเจ้าของเรือไม่ใช่ปอเพราะเราได้ใบอนุญาตใช้เรือครับระบุว่าเป็นของพันตำรวจตรีคนนี้จริงๆหรือน้องก๊อฟจริงๆเพราะฉะนั้นความเกี่ยวพันเนี่ย ตรงที่น้องก๊อฟ เป็นลูกอดีตสวนะครับ
ค่ะ
คนหนึ่ง
ค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับคุณอัจฉริยะหรือไม่ไม่ทราบได้แต่เมื่อคืนนี้ย้อนกลับไปพันตำรวจตรีประพินวิทย์รอดบางยางเจ้าของเรือโทรหาพี่อัดตอนประมาณสี่ทุ่มคุณเก๋นั่งเป็นพยานอยู่กับผมด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่
เล่าให้ฟังบทสนทนาเขาพูดอะไรกันยาวไหมสั้นไหมและ
อ่า
ผลลัพธ์เป็นยังไงเชิญครับ
เขาพูดกันคนละประโยคนะ โดยพี่อัดเล่าว่าคนที่ชื่อกอล์ฟเนี่ยโทรมาแล้วพูดว่า ไอ้ที่พูดเนี่ยหมายถึงผมไหม ไอ้ที่พูดเนี่ยหมายถึงผมไหม
อืม
ก็